นัดรองสุดท้ายโปฮังสตีลเลอร์เจอกับ บี จี ปทุม โปฮังจากเกาหลีใต้ สี่ นัดมี เจ็ด แต้ม ชนะนัดนี้การันตีเข้ารอบทันทีนะครับ ล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเสมอชุนบุกไป ศูนย์ศูนย์ เป็นการเสมอมา สาม เกมติดนะครับ ซึ่งผลงานในบ้าน ห้า เกมหลังชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เกมนี้ตัวหลักๆมีอย่างอีดองฮีนะครับ คิมจองวู โชแจฮุน แบ็กซูยอง แล้วก็คังฮยอนเจนะครับทีนี้มาดู บี จี ปทุมกันบ้าง สี่ นัดมี หก แต้มแพ้เกมนี้ตกรอบทันที ถ้าเสมอยังต้องไปลุ้นในนัดสุดท้าย เพราะฉะนั้นต้องชนะไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ ล่าสุดในลีกเนี่ยบุกเสมอราชบุรีไป ศูนย์ศูนย์ เกมเยือน ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็เกมนี้ตัวหลักๆก็มีซันโดคาเซ่ครับ เอกนิต โนสุดะ สารัชชนาทิพย์โดอิ อะไรประมาณนี้นะครับ เกมแรกที่เจอกันมาเนี่ยในบ้านของ บี จี บี จี แพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้ เขามองว่าโปฮังสตีลเลอร์ต้องชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไปนะ ผมมองว่าคู่นี้ บี จี มันไม่มีทางเลือกครับ จะไปเล่นอุดรอเสมอนะสุดท้ายก็ลำบากอีกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ามันน่าจะเข้าทางโปฮังสตีลเลอร์นะ และสุดท้ายน่าจะเป็นโปฮังจากเกาหลีใต้ที่เอาชนะไปได้นะครับ